สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mind Chanel นะคะ มา วันนี้มีมาปล่อยทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันนะคะ แต่ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ จะเป็นเล่มที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ มา จะเป็นงานชุดพร้อมฝักนะคะ มาเล่มที่หนึ่งเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุด หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ น้องมาพร้อมฝักนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่สองนิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ อยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้เจ็ดมิลนะคะ ดูงานนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะลูกค้า เล่มที่หนึ่งนะคะ ไปเล่มที่สอง เอ้ย เล่มที่ห้า เล่มที่ห้า ต่อไปเล่มที่หกนะคะ หลงหลงหลง เล่มที่หกนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวทิ้งผิวไฟนะคะ กึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ ลูกค้าดูงาน อันนี้เช็ดออกได้นะคะ เล่มที่หกนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่หกนิ้วนะคะ สันหนาหกมิลเหมือนกันค่ะ สันหนาหกมิลนะคะ เล่มนี้นะคะ น้องมาพร้อมฝักเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เล่มที่หกนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดนะคะ เล่มที่เจ็ดนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบเหมือนกันนะคะ เล่มที่เจ็ดนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด สิบสองจุดสอง นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้เจ็ดมิลนะคะ เล่มนี้นะคะ มาพร้อมฝักเหมือนกันนะคะ ช่วงจัดโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เล่มที่เจ็ดนะคะ ประหารไป ต่อไป เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่แปดนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบเหมือนกันนะคะ งานขัดขาวนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มที่แปดนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ ยาวสุดใบมีดเล่มนี้จะ สิบสาม นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสี่ สนา หก มิลนะคะ งานตรงนี้เก็บได้นะคะ โอ้ไม่ใช่ มันเป็นน้ำมันค่ะลูกค้า เล่มนี้น้องมาพร้อมฝักเหมือนกันนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะลูกค้าค่ะ พันแปดเก้าสิบบาทนะคะ สนใจเล่มไหนแคปได้เลยนะคะ อึ๊บ โอ้ย ฮ้อน สำหรับวันนี้นะคะ มีมาปล่อยเท่านี้นะคะ สนใจเล่มไหนนะคะ แต่จะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ